18มาแล้วครับรอรุ่นนะครับมันจะได้แจ็คดอนครับนี่ครับ
เอาเลยเหรอวะเนี่ย
ได้เลยดีครับ
เจ้าบ้านนี่
18เดี๋ยวลอง
เอา
มาขูดก่อนรุ่นก่อน
คุณคนนี้
เอารุ่น
นะครับนี่จะได้แจ็คดอนครับ
ฮะเศร้าไหม
ขุดลาก่อนเปิบ
ได้
10
เอ้ย
ร้อย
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 ร้อยร้อยคุณอะไรคุณอะไร
คุณกูเอง
คุณ
คุณ10วะพันหมดเลย
ลอง
เดี๋ยว
คุณ
จะมีอันสแกนอยู่
มันตัวป่ะดิ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าคุณ
บ่มีคุณ
เฮ้ย คุณ10นี่นี่
ไม่ว่า
มันมีคูณวะอุ้ย
คุณ
หนึ่ง
หนึ่งโอ้ได้
ร้อยเดียว
เอาคุณหนึ่งกับ200มันบ่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวร้อยเดียวพี่อันนี้12 12 12
เอาแล้วครับ
จักบาทดิ10 บาทได้100
10 บาทได้100ดอลครับ
นี่พันหาว่าตะบน
เด้ตัวไหนรุ่น18ได้ใช่ไหม
นี่
นี่ข้างหน้า
12
โอ้
นี่เลย10 บาท
เอาจอเดียวนี่จอเดียวนี่
เอาแล้วครับ ได้100ดอลแล้วครับ ได้2,500แล้วครับผม
เฮ้ยไปเมาวันนี้มากกันนะเอาเงี้ยวันนี้39โอ้ราคาจะซื้อบ่เนี่ยคูณ 10
โอ้คูณ10โอ้เดี๋ยวนี้21 21 21
24โอ้ย23โอ้ยได้อะไรดิ10
10
คลิปนี้ได้
โอ้100อันนี้ขึ้นแน่นอนนะวะ
อ๋อ
สูงสุด1,500ครับ
สูงสุด1,500
ได้ร้อยหนึ่งก็ดีใจแล้วครับ
ลงทุน100ครับโอ้ลงทุน10 บาท
3 เมตรครับ3 เมตรครับ
ลงทุน10 บาท ได้100ดอลกับ2,000โอเค
เจ๋วมาครับมาครับ
100ดอลครับ
100 ดอลครับ100 ดอลครับ
เออ